คุณณัฐชาบุญชัยอินทร์สวัสดิ์ครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยอินทร์สวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากชาวบางขุนเทียนพรรคก้าวไกลครับขออนุญาตปรึกษาหารือสามเรื่องด้วยกันครับถึงท่านนายกรัฐมนตรีทั้งสามเรื่องเลยนะครับท่านประธานครับเรื่องแรกครับการก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองละหารบางกะดีสามสิบสี่บริเวณหมู่บ้านศิรินดานะครับมีการก่อสร้างมาอย่างยาวนานนะครับแต่ว่าตัวประตูหัวใจหลักของประตูระบายน้ำเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะใช้สลิงหรือจะใช้โซ่พี่น้องประชาชนรอมาอย่างยาวนานครับโครงการนี้ก่อสร้างมาอย่างยาวนานแล้วแต่ยังไม่มีกำหนดเสร็จและไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ทุกครั้งที่ฝนตกน้ำท่วมในหมู่บ้านตลอดครับตอนนี้เป็นข้อกังวลของพี่น้องชาวหมู่บ้านศิรินดาครับว่าหนึ่งจะเสร็จเมื่อไหร่และเรื่องที่สองเสร็จแล้วจะแก้ปัญหาที่คาราคาซังของเขามาได้ ต่อไปหรือไม่นะครับแล้วก็เรื่องของคูระบายน้ำบริเวณหมู่บ้านศิรินดานะครับตอนนี้หลังจากการติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับได้ข่าวมาแล้วว่าจะเริ่มทำให้ต้นปีหกห้าเพราะฉะนั้นผมติดตามต่ออย่างใกล้ชิดครับเรื่องที่สองครับบริเวณถนนอนามัยงามเจริญครับ ใกล้กับสุดเขตบางขุนเทียนนะครับก่อนข้ามคลองคลองนานะครับน้ำขึ้นตลอดเวลาตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดหน่วยงานราชการไม่สามารถแก้ได้นะครับผมคิดว่าเปลี่ยนชื่อถนนเป็นคลองอนามัยงามเจริญไปเลยครับจะได้จบครับพี่น้องประชาชนจะได้เปลี่ยนจากซื้อรถมาซื้อเรือเพราะว่าระยะเวลายาวนานมากแล้วครับไม่รู้จะแก้ยังไงพอน้ำลดท่านก็บอกว่าไม่สามารถแก้ได้เพราะเดี๋ยวอีกไม่นานน้ำขึ้นอีกพอน้ำขึ้นเราก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดหน่วยงานราชการไม่สามารถทำได้ท่านเปลี่ยนชื่อไปเลยครับจากถนนเป็นคลองจะได้จบชาวบ้านจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะต้องดำเนินการยังไง ข้อสามครับ ชุมชนวงแหวนชัชวาลไม่ทราบไม่ทราบว่าฝ่ายโสดเอารูปขึ้นทันหรือเปล่านะครับ ชุมชนวงแหวนชัชวาลเนี่ยมีน้ำท่วมขังนะครับเป็นระยะเวลายาวนานโครงการนี้ถูกทิ้งไปแล้วครับ เป็นเวลากว่ายี่สิบปีท่านประธานดูนะครับบริเวณ ชีตพายนะครับที่กั้นอยู่ด้านนอกนั่นคือคลองด้านในนั่นคือหมู่บ้านครับเพราะฉะนั้นระดับน้ำในคลองกับระดับน้ำในหมู่บ้านเหมือนกันเลยครับนี่ครับเช้าเมื่อไหร่ก็ตื่นมาท่ามกลางคลองครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านตัดสินใจไม่ถูกเลยครับว่าที่บ้านจะตัดสินใจซื้อรถหรือซื้อเรือเพราะฉะนั้นอยากฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับต่อไป